วันนี้เราจะพามาชมศิลปะภาพคนในงาน The Extraordinaire กันค่ะ พบกับผลงานชิ้นแรกอย่าง Stand Strong ผลงานสีสันสดใสจากบีบีเลต่อด้วยผลงานลายเส้นเอกลักษณ์ของโลเลไซบอกทัมมี่ที่ถ่ายทอดเรื่องราวโรคภัยที่กัดกินมนุษย์ ผ่านใบหน้าคนและลายเส้นที่ร้อยเรียงอย่างสนุกสนาน 2 ผลงาน 2 สไตล์จากกิตินารอด ในผลงาน Girl in Roses Tattoo และผลงานในช่วงแรกอย่าง Red Wing Resting Place Companion Brown ผลงาน Art Toy จากศิลปินกราฟฟิตี้ระดับโลกชาวอเมริกันอย่าง Calls ที่ผลิตเพียง 500 Edition ต่อไปเป็นผลงานของโน้ตกฤษดา ภายใต้ชื่อผลงาน Nosy Republic ที่เขียนด้วยดินสอกดและสีอะคริลิก 2 ผลงานจากวสันต์สิทธิเขต ภายใต้ผลงาน กอดตะกองสันติภาพและคู่รัก เสามังกรจากพันศักดิ์จักรภาค ที่นอกจากภาพดอกไม้แล้วยังเขียนภาพคนด้วยค่ะ ภาพนี้เป็นภาพสไตล์จีนโบราณ สวยมาก ตามมาที่ The Reflection I Saw ภาพหญิงสาวภายใต้กรอบแว่นสีแสบและปากสีสด โดยอรรถสิทธิ์ปกป้อง ปิดท้ายกันที่ภาพสีน้ำมันขนาดใหญ่ กลิ่นอายโฟวิซึมโดยหลิกศรีประเสริฐ ช่างภาพและจิตรกรมากฝีมือ แล้วพบกันวันที่ 14 มีนาคม ไอคอนสยามชั้น 7 อย่าลืมมาลงทะเบียนกันเยอะๆนะคะ